ทานแปลสองภาษาเรื่อง เจ้ามอมแมมที่รัก เอลลี่รักเจ้ามอมแมมมาก เพราะมันเป็นตุ๊กตาหมีของเธอนั่นเอง เอลลี่และเจ้ามอมแมมทำทุกๆอย่างด้วยกัน อันที่จริงพวกเขาไม่เคยแยกจากกันเลยต่างหาก แม่และพ่อของเอลลี่ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงรักเจ้ามอมแมมมากนัก มันมีตาแค่ข้างเดียว และตะเข็บด้ายก็เก่าจนขึ้นรา แถมยังมีกลิ่นที่ประหลาดมากๆ มันมีกลิ่นเหมือนเนยแข็งบูดและถุงเท้าเก่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่ของเอลลี่คิดว่าเธอควรจะมีตุ๊กตาหมีตัวใหม่ได้แล้ว ตัวที่มีสองตา มีด้ายสะอาดสะอาด และมีกลิ่นหอมเหมือนสตรอเบอรี่ แต่เอลลี่ไม่ชอบตุ๊กตาตัวใหม่เพราะกลิ่นของมันไม่ใช่ หนูทิ้งมันลงถังขยะได้ไหม เอลลี่ถาม ไม่นะ หนูห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาด แม่ตอบ หนูลองเล่นกับมันได้นะ สักครู่หนึ่งก็ยังดี แม่บอก หนูไม่มีทางรู้หรอกว่ามันเป็นอย่างไร จนกว่าหนูจะได้ใช้เวลาสักเล็กน้อยกับมัน เอลลี่จึงลองคิดดู แล้วก็ตัดสินใจว่าจะไปเดินเล่น และทบทวนเรื่องนี้อีกสักหน่อย